ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับตัว Ugreen นะครับ Bluetooth นะครับ Receiver Audio Adapter นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นจากเขานะครับ แต่พอดีผมมีลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ คู่เก่าอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ JBL Pebble เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วตัวเก่าเนี่ยมันไม่มีบลูทูธนะครับ ผมก็เลยทำยังไงดีทำให้ลำโพงมัน รับบลูทูธได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องยุ่งยากกับการ เชื่อมต่อสายนะครับ ไปเสียบไอ้ตรง ไอ้รูไอ้มือถือมันนะครับ ก็เลยไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ได้ตัวนี้มาครับ ตัว Ugreen นะครับ ตัวนี้ เป็นบลูทูธนะครับ ตัวรับส่งสัญญาณบลูทูธนะครับ ตัวรับเนี่ยครับ รับสัญญาณบลูทูธนะครับ 5.0 นะครับ เดี๋ยวดูสเปคคร่าวๆมันนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆนะครับ หลังกล่องเขานะครับ Bluetooth Receiver Audio Adapter นะครับ เป็นบลูทูธนะครับ เวอร์ชัน 5.0 นะครับ Bluetooth Protocol AVRCR นะครับ A2DP HFP HSP นะครับ 3.5 มิลลิเมตร Stereo Audio Output อะไร Mix Sensitive อะไรเนี่ยครับ -35 เดซิเบลนะครับ เอาคร่าวๆแค่นี้กันนะครับสำหรับตัวสเปคเขาสรุปเป็นบลูทูธ 5.0 นะครับ 5.0 กล่องเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเผื่อใครจะไปหาซื้อ นะครับ ขอโทษด้วยอุปกรณ์ถ่ายภาพไม่ ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ Ugreen Bluetooth Receiver Audio Adapter นะครับ ใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้นะครับ เครื่องเสียงบ้านก็ได้ลำโพงนะครับ ลำโพงบ้านลำโพงคอมที่ว่า เป็นรุ่นเก่าไม่มีบลูทูธนะครับ ง่ายๆครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาดูในกล่องมันนะครับ ผมแกะ แล้วนะครับ เขาจะแถมสายนี้มาให้ สายชาร์จนะครับ ก็สายชาร์จตัวนี้ นะครับ แล้วก็สายตัวนี้ นะครับ แล้วก็ หัวแจ็คแบบนี้ เอาไว้เสียบในเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ หรือว่าเครื่องเสียงบ้านก็ได้นะครับ แต่ของผม ใช้ตัวนี้ครับเสียบ นะครับ ใช้ตัวนี้ที่ลำโพงนะครับ คุณจะเห็น ที่ด้านข้างลำโพงเนี่ยนะครับ ผมก็เอามาเสียบที่ตัวนี้ เสียบที่ตัวนี้เสร็จนะครับ แล้วก็วิธีการเปิดนะครับ
Power off.
ถ้าปุ่มกดค้างไว้นะครับ จะเป็นปิด กดอีกทีจะเป็นเปิดนะครับ ต้องกดค้างแช่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ
Power on.
อันนี้ power on แล้ว นะครับ คราวนี้เราจะมาลองค้นหาสัญญาณบลูทูธดู จับคู่อุปกรณ์ใหม่ มันจะมีชื่อเด้งขึ้นมานะครับ Ugreen 70304E นะครับ แล้วก็แตะเลยครับ มันก็จะถามนะครับ จับคู่ กับตัว Ugreen นี่ไหม เราก็ จับคู่อุปกรณ์
Pairing successful. Connected.
ง่ายมากนะครับ เชื่อมต่อง่ายมาก ตัวนี้ครับจะบอกยัน เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ในตัว ไอตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับของตัว Ugreen นะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยครับก็ เท่าที่ผมทดสอบดูนะครับ การรับส่งสัญญาณนะครับ ดีมากนะครับ ขนาดไปไกลนะครับ 5-6 เมตร มีกำแพงขวางนะครับ ก็ยังทะลุทะลวงไปได้นะครับ สัญญาณเสียงอะไรไม่ตกไม่ขาดหายเลยนะครับ จัดว่าดีมากนะครับ ใครที่ มีลำโพงบ้านลำโพง รถยนต์หรือว่า ลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับเก่าๆที่ไม่มีตัว บลูทูธนะครับ ซื้อตัวนี้มาได้เลยนะครับ แค่มาเสียบอย่างนี้ นะครับ เสียบตรงนี้ เสร็จแล้วก็ อย่างนี้ก็จะเป็นตัวรับส่งสัญญาณบลูทูธแล้วนะครับ เป็น รีวิวสั้นๆนะครับสำหรับตัว Ugreen นะครับ Bluetooth Receiver Audio Adapter นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ส่งมาจากเมืองจีนนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 9 วัน 10 วันก็ถึงแล้วนะครับ ราคาประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ครับยังไงก็ใครที่มีลำโพงเก่าๆนะครับ อยากจะให้ลำโพงเก่ามีบลูทูธก็ ลองซื้อหามาใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ